Me, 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 sexy me. Me, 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 only me, me.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเมาส์มอยซอยหยวกนะคะสิตาค่ะ
เมาส์มอยซอยหยวกจ้า กิบบี้จ้า
ค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะมาเมาส์มอยในเรื่องของความสวยความงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาเมาส์กันเรื่องอะไรคะกิบบี้
ใช่ สุขภาพรูปร่างนะจ๊ะ
ใช่แล้วนะคะ วันนี้นะคะใครที่อยากหุ่นดีฟังทางนี้เลยนะจ๊ะไม่ต้องไปเสียเงินมากมายนะ
อืม
ในการดูแลตัวเอง
อืม
มีสินค้ามานำเสนอนั่นเองค่ะ คือตัวนี้เลย True Slim นะคะ เป็น Super Citrimax นะคะ ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันเก่านะคะ แล้วก็สลายไขมันใหม่นั่นเองนะคะสำหรับสาวๆหนุ่มๆไหนที่มีอยากหย่อนย้อยคล้อยยานอืมไม่อยากเป็นใช่ไหม ต้องทานตัวนี้ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของสเต็มเซลล์จากอาร์แกน แล้วก็สเต็มเซลล์จากองุ่นด้วยนั่นเอง ที่สำคัญปลอดภัยนะจ๊ะ มีประกันจาก เอ็ม เอส ไอ จีการันตีให้เราด้วยนะคะ
อืม กินคู่กับตัวนี้เลยจ้า สโนฟิลจ้า เป็นคลอโรฟิลผสมสาหร่ายหิมะนะจ๊ะตัวนี้
ใช่แล้ว จะช่วยอะไรบ้างเอ่ยตัวนี้อยากรู้ ตัวนี้ช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดนะคะ ทานคู่กันเนี่ยจะช่วยกระบวนการเผาผลาญไขมันได้ดีมากขึ้นถูกไหม
จ้า ใช่แล้วตัวนี้
เห็นกิ๊บบอกว่าตัวนี้ช่วยอะไรนะ ล้างสารพิษ
ใช่แล้ว กินแล้วอืมโอเคมากเลย แล้วก็พวกรสชาติอะไรเงี้ยโอเคค่ะ
อ่า เพราะเราลองกันแล้วนั่นเองนะคะ อย่างตาลดไปหนึ่งโลนะ ทานไปห้าวันนะคะ ก็เห็นผลที่สำคัญอยากมาบอกนะคะ สำหรับใครนะคะที่ติดตามเรานะคะ like and share นะคะ คลิปนี้แล้วก็บอกคอมเมนต์มานะคะ
อืม
ว่าคุณอยากได้สินค้าสองตัวนี้เพื่ออะไรนะคะ คอมเมนต์ไหนโดนใจเรารับไปเลย แจกฟรี มูลค่า
ห้าพันบาท
ห้าพัน บาทต่อมือ ใครที่อยากได้นะคะ รีบๆ กดไลค์แล้วก็ repost คลิปนี้นะคะ รอรุ้นนะคะ ว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีกับเราหรือไม่ มีของ
แต่ว่าอย่าลืมนะคะ อย่าลืม ไอ ดี ไลน์ด้วยนะจ๊ะ
เออใช่ อย่าลืมนะคะทิ้ง ไอ ดีไลน์ไว้นะคะ
อืม
แล้วเราจะติดต่อคุณกลับไปนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีของดีอะไร เราก็จะมา
นำเสนอจ้า
เมาส์มอย ใช่แล้วก็บอกคุณต่อไปนั่นเอง สำหรับวันนี้รายการเมาส์มอยซอยหยวกต้องไปแล้ว
ซอยหยวกค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ